สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมเวจาก Way Auto นะครับวันนี้นะครับผมมีรถ BMW E34 นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นเกียร์ธรรมดาที่เปลี่ยนมาจากเจ้าของเก่านะครับคันนี้นะครับเป็นปี 1997 นะแต่ว่าจดทะเบียนเป็นปี 1999 นะครับคันนี้ต้องบอกว่าติดแก๊ส LPG หัวฉีดมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับที่น่าสนใจนะก็คันนี้นะครับ เดิมๆเลยนะครับ เป็นรถ เดิมๆเลย คันนี้ยางใหม่นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานนะครับใช้ได้อีกนานเลย ผมว่าเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันก็ให้อัตราเร่งที่ขับสนุกนะครับ แล้วก็คันนี้มันติดแก๊สก็จะได้ความประหยัดด้วยนะครับ E34 เดิมๆนะครับผมว่ามันให้ความรู้สึกที่คลาสสิกนะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ คันนี้ภายในเป็นสีน้ำตาลนะครับเบาะก็ยังเป็นหนังเดิมนะครับภายในเนี่ยผมก็ทำการสปาฟอกเบาะอะไรมาให้หมดแล้วนะครับฟอกเบาะแผงประตูแล้วนะครับเบาะหนังเดิมนะครับไม่มีขาดเลยภายในสภาพดีครับคันนี้ มาดูทางด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับแผงประตูเดิมเบาะหนังเดิมนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ เบาะสภาพดีเลยครับเนี่ยยิ่งด้านหลังยิ่งโห คันนี้ผมว่าภายในเนี่ยใช้ได้เลยครับ พอฟอกเบาะมาแล้วเนี่ยสะอาดเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดส่วนอื่นกันต่อนะครับของรถคันนี้กัน
ก็จะมาพูดถึง feeling นะครับของ E34 คันนี้นะครับก็คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ ผมก็ลองขับในเมืองนะครับแล้วก็เอาไป ต่างจังหวัด อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เอาไปที่เพชรบุรีนะครับไปกลับเนี่ย2รอบแล้วนะครับ วันนี้ก็เอามาทำธุระที่นครปฐมนะก็ต้องบอกว่า เป็นรถที่ขับทางไกลเนี่ยได้เลยครับความร้อนนิ่ง แล้วก็ประหยัดด้วยนะครับเพราะว่าติดแก๊ส LPG นะ ผมว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่ไม่อยากใช้รถไฟฟ้า แต่ก็อยากหารถที่ราคาไม่แพงนะครับ หรือคนที่มีงบค่อนข้างจะจำกัด อยากจะหารถใช้งานได้ทุกวัน ขับทางไกลได้นะครับ คันนี้นะครับก็เป็นตัวเลือกที่ดีครับ เพราะว่า E34 เนี่ยถึงมันจะ รุ่นมันจะเก่าแล้วนะครับ แต่ว่าสมรรถนะของตัว E34 เนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงล่างเนี่ย ดีมากครับ คันนี้ก็ช่วงล่างดีครับ เก็บงานจากเจ้าของเก่ามาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ ที่ผมก็มีเก็บงานไปเพิ่มเติมนะครับ ส่วนของช่วงล่าง แล้วก็แอร์เนี่ยคันนี้เป็นรถเก่านะ แต่แอร์เย็นฉ่ำมากนะครับ เพราะว่าเจ้าของเก่าก็เปลี่ยนคอมแอร์แล้วก็เป็นคอมแอร์เบิกใหม่เลยนะครับ แล้วก็ล้างพวกระบบแอร์ทำระบบแอร์มาด้วยนะครับ แอร์ เย็นฉ่ำแล้วก็ อากาศภายในรถเนี่ย สะอาดไม่มีกลิ่นอับเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่หารถราคาไม่แพงใช้งานได้จริงสักคันหนึ่งนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาที่ 109,000 บาทนะครับ เป็นเงินสดนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้ว ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากช่อง Way Auto ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook กับ TikTok ไว้ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกัน Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ทางเราก็จะมีรถสวยๆนะครับ มา ให้ดูกันเรื่อยๆ แบบนี้นะครับสำหรับ EP นี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ส่วน EP หน้าเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ไปก่อนแล้วครับ